สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอMi Max 2 นะคะ Realme หรือ Redmi ไม่แน่ใจ อันนี้คือเครื่องหน้าจอแตกมา ลูกค้ามีจอมาให้เราเปลี่ยนให้เนาะ เนี่ยค่ะ หน้าจอแตกจากด้านล่างเป็นแผลใหญ่เลย อันนี้ลูกค้าซื้อจอมาเอง แต่ติดตั้งเองไม่ได้ ก็คือมาใช้บริการที่ร้านให้ที่ร้านติดตั้งให้เนาะ นี่ จิ้มดูก่อน โอเค เดี๋ยวดูกล้องลูกค้าก่อน เริ่มเลย อันนี้จิ้มซิมออกก่อนนะคะ อันนี้มีซิมมา2ซิม ปิดเครื่องแล้ว เป่าฝาหลังออก รุ่นนี้จะผ่าฝาหลังนะคะ ฝาหลังจะค่อนข้างแน่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นฝากระจก ฝาบาง นี่ต้องเป่าให้กาวมันอ่อนก่อนค่อยผ่าค่ะ เนี่ย ถอดต้องระวังแพรสแกนด้วยนะคะ เพราะรุ่นนี้จะมีสแกนลายนิ้วมือเนาะ ถ้าถอดไม่ระวังเดี๋ยวแพรมันขาด นี่ค่ะ จะง้างขึ้นมาแบบนี้ แล้วถอดน็อตเลยค่ะ ถ้าเราง้าง เยอะ แพรสแกนก็จะขาดได้ นี่ค่ะ ถอดแพรแบตออกก่อน แล้วก็เทสจอก่อนเนาะ ต้องเอาอันนี้ออกก่อนก็ได้ แล้วค่อยเทสทีหลัง รุ่นนี้จะดีหน่อยมีที่ดึง กาวออก จะได้ถอดแบตออกง่ายๆ แต่จะง่ายหรือเปล่า ถ้าเราดึงขาดก็จะต้องงัดเหมือนเดิม แต่ถ้าเราถอดออกไม่ขาดก็จะดึงได้ ขาดแล้ว อันนี้งานซ่อมของที่ร้าน ลูกค้าจะมีอะไรมาเราก็ใส่ให้ได้ค่ะ หรือว่าจะมาซ่อมที่ร้านเลยก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเนาะ ต้องเอาแบตออกก่อน แบตจะค่อนข้างแน่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาติดกาวสองหน้าไว้ ถ้าเราดึงกาวสองหน้าออกได้ มันก็จะ ออกง่ายแบต แต่กาวสองหน้านี่มันขาดง่าย แต่จอของลูกค้าแตกเห็นภาพแบบนี้เราสามารถลอกกระจกได้นะคะลูกค้า นี่เราก็จะถอดออกไว้ก่อน ไว้วันหลังเราค่อยมาลอกกระจกอีกทีหลังเนาะ นี่ถอดแบตออกแล้ว แล้วก็ถอดแพรจอ อันนี้คือจอแตก ด้านล่างแต่ก็ยังเห็นภาพอยู่เราจะเป่าออกก่อน ถ้าแงะเลยเดี๋ยวมันจะภาพจะถึงข้างในจะมองไม่เห็น หน้าจอเขาค่อนข้างจะบางเนาะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นMi Max 2นะคะลูกค้า โอเค นี่ค่ะ อันนี้ไว้มาลอกกระจกวันหลังเนาะ อันนี้ถอดจอแล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่จอใหม่เนาะเพราะว่ามันมีคราบกระจกเก่าอยู่ ต้องทำความสะอาดให้หมดก่อนแล้วค่อยใส่จอใหม่เข้าไปได้ ช่วงล่างตรงหน้าเลนส์กล้องต้องค่อยๆนะคะต้องระวังเพราะว่าตรงนี้มันจะมีกล้องอยู่มุมนี้ นี่ค่ะ นี่จะเป็นกล้องนะคะ เอาจอเก่าออกแล้วทำความสะอาดเสร็จก็ติดตั้งจอใหม่ได้ค่ะ มาแล้ว อันนี้เราใส่น็อตรอได้เลย รุ่นนี้ต้องใส่แพรสแกนก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวใส่น็อตไม่ได้ อันนี้ใส่น็อตเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้ก่อนจะติดกาวเราต้องมาเทสจอลูกค้าก่อน โอเคค่ะ หน้าจอลูกค้าใช้ได้ ใช้ได้แล้วก็ประกบฝาก่อน เพราะฝามันจะมีล็อกของเขาอะค่ะ นี่ค่ะ เป็นล็อกแบบนี้ทุกมุมเลย ล็อกหัวก่อน หรือล็อกท้ายก่อน ล็อกท้ายก่อนก็ได้ ใส่ฝาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยมาติดกาว เพราะถ้าเราติดกาวก่อนเราจะบีบจอไม่ได้ นี่ค่ะ เพราะฝาหลังมันจะมีล็อกของเขา โอเค ตรวจความเรียบร้อยก่อนว่าใส่ฝาลงทุกล็อกหรือยัง ใส่ลงเสร็จแล้วก็ใส่ถาดซิมก่อน เดี๋ยวจะลืมของลูกค้านะคะ ถาดซิม ถาดเมม โอเค เสร็จแล้วติดกาวได้เลย ขอบเขาจะค่อนข้าง น้อยเนาะ ตรงนี้ จะมีขอบให้ติดกาวแค่นิดเดียว เพราะจอเขาค่อนข้างบาง นี่ค่ะ ติดกาวแล้วรัดหนังยางไว้ก่อนเนาะ รอให้กาวแห้งก่อนค่อยเอาหนังยางออก จอบางมากรุ่นนี้ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย เทสกล้องก่อน เทสกล้องหน้ากล้องหลัง โอเคค่ะ ใช้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วย แล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะ จะส่งมาซ่อมหน้าร้าน หรือจะสั่งอะไหล่ไปเปลี่ยนเองก็ได้ หรือลูกค้าจะสั่งซื้ออะไหล่มา แล้วก็มาให้ที่ร้านติดตั้งให้ได้ค่ะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ